นี้นะคะจะมารีวิวของที่เราซื้อมาจากเซ็นทรัล B2S แล้วก็ไดโซ แล้วก็ ซาริโอนะคะ เริ่มจากเซ็นทรัลก่อนเลยเซ็นทรัลเราซื้อนี่ เซตแป้งโดจากเซ็นทรัล ค่ะเป็นของจาก ไดโซนะคะ เป็นที่ที่ทุกคนรู้จักกันดี ได้เอาเริ่มซาริโอดีกว่า ซาริโออะไรกันนะคะนี่ถุงของซาริโอก็จะมี สติกเกอร์ อันนี้เป็น A Little Twinkle Star Jewel Pet อันนี้ Kitty และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น สมุดน่ารักนะ โอเค ของจากไดโซ ดินไดโซสีฟ้า สีชมพู แล้วก็ สีเหลืองนะคะ มี เป็น เขาเรียกอะไรช็อกโกแลตมอลหรือว่า อันไม่มีภาษาไทยบอกอันนี้ไง หรือว่า ถ้วยกระดาษทำช็อกโกแลตนะคะ ก็มี ถุงบีบพร้อมหัวบีบ อันนี้เป็นแบบเล็ก เพราะว่าเราไม่ใช้วิปครีมเยอะอยู่แล้ว มี 16 ถุง คุกกี้คัตเตอร์ รูปดอกไม้ซากุระ แล้วก็ดอกอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีของที่ซื้อไดโซเพียงเท่านี้ เราซื้อมาจากนี่เลย B2S นี่ค่ะ TOA ขวดใหญ่เลย เป็น liquid tape เรามีซื้อมา3อัน liquid tape นะคะ สี อะคริลิกสีน้ำตาล แล้วก็สีออกเนื้อหน่อยนะคะ แล้วก็มี อุปกรณ์ในการทำ แล้วสุดท้าย นี่ค่ะวิปปิ้งครีมช็อกโกแลตนะคะ ของฟูว่าฟูว่าเคียหรือว่าเป็นดินญี่ปุ่นจากต่างประเทศนั่นเอง เฮ้ย แพงมากเลยนะ แต่เราชอบมากเลยอ่ะ ก็มีของที่เราซื้อมาเพียงเท่านี้แล้ว